สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอนเที่ยงเด้อจ้า วันนี้ก็อยู่บ้านจ้า ยินดีต้อนรับค่ะสู่ช่องเจซีเด้อค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าวนไป บ่ได้ไปไสมาไสพี่น้อง งดเข้าป่าเข้าดง หาเห็ดหาหอน เด็กๆ โอ้ย เด็กๆ กินหมดหรือยัง ช่วงนี้ก็งดเข้าพี่น้อง 1 วันนะคะ เพราะว่าฝนบ่ตก เห็ดละโงกก็ยังบ่ทันได้ออกไป เมื่อวานนี้ก็พยายามหาแต่เห็ดเผาะไปลำเขา มื้อนี้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ล่ะค่ะ คอยจอบคอยส่องช่วงนี้ เพราะว่านางยังน้อยพี่น้องเอ้ย ยังเด็กค่ะ ต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษหน่อยค่ะ ด้วยเพราะว่าต้องได้จอบได้เบิ่งนะ ตัวไข้ตัวไอตัวอะฮอกอะแฮก เนี่ย ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่พี่น้องเอ้ย จ่าฝูง จ่าฝูงนี่อยากไอ ฉีดยาสามเข็มแล้วบ่จัก สามเข็มแล้วนะ เมื่อเช้านี่ก็ซะ อ้าย ตกถัง เมื่อเช้านี่มันเป็นแล่นออกคอก <laughs> เจสีเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ผัดลืมล็อกลืมปิด สูงป่านนี้นางกระโดดเย็นแล้วนะคะ รายงานตัวหน่อยค่ะ อันนี้ชื่อ 1 ถึง 12 นะคะ 1 ถึง 12 เรียงตามลำดับ เพราะว่าใหญ่แล้วก็น้อยลง น้อยลง น้อยลง พี่น้องเอ้ย หมูกับมันเป็นหมูสองแม่ มันเลยบ่ซ้ำกัน แต่ก็ผ่านไปนั่นกี่วันแล้วนี่นะ เอามาวันที่ 2 มื้อนี้ก็วันที่ 7 5 มื้อแล้วพี่น้อง อันนี้ 5 มื้อแล้วกะ แปลกตาไปแล้ว อาหารยังบ่ทันได้เบิดพอสอบพี่น้องเอ้ย ยังอีก เกือบไปมื้อสองมื้อสามมื้อผู้บ่จัก ป๊าด กระสอบหนึ่งกินเป็นอาทิตย์เลยเหรอ นี่ก็ 5 มื้อแล้ว อีก 2 วันก็ 1 อาทิตย์ นะคะ นะคะ กินเร็ว กินเยอะๆ กินแล้วก็นอน นอนแล้วตื่นมาแล้วก็กิน สิได้ใหญ่ไวๆ เนาะพี่น้อง อ้วนๆ แต่ว่าตัวน้อยๆ สองตัวสามตัวนะกินเก่งๆ ดีอยู่ มันกินเก่ง มันเที่ยวกินแล้วก็เที่ยวอึ ทางพู้นก็สิเป็นห้องน้ำเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิไปอึอยู่ทางนั้น ทางนี้เพิ่นสิมานอนเนาะ เดี๋ยวคันอันให้เพิ่นผ่านไปก่อนนี่ เพิ่นผู้ลุกยืนเมื่อกี้นี่มันไข้ แต่ว่าฉีดยาไปละสามเข็มคือสิแบบเซาเด้อจ้า เซาเด้อจ้า ห้ามเป็นนั้นเป็นนี้นะ เดี๋ยวนี้ยาก็เริ่มแบบฉีดเองพี่น้องเอ้ย ซื้อยามา ซื้อเข็มยางมาแล้วก็ฉีดเอง แล้วก็ต้องค่อยๆ เรียนรู้ไปเนาะ ทีละหน่อย ทีละขั้น ทีละก้าว แต่ว่ามัน เฮาก็พอเบิ่งออกอยู่ เจซี เวลามันเป็นไข้เป็นหยังก็พอเบิ่งออกอยู่ แต่ละมื้อก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้อง คันบ่ได้ไปไสละกะพี่นะมานั่งเล่นนำหมูดมขี้หมูอยู่นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวสิลงไปปล่อยงัวขึ้นมากินน้ำกินในซะก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เขาแทบสิบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายครอบดอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ไปไส อยู่เฮือน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ตอนนี้มีลูกแล้วค่ะ ตั้งว่า 10 โลหนึ่งค่ะ ส่วนพ่อมันก็ยังไม่ขึ้นมานะจ๊ะ แล้วก็ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก่อนต่อไป เพิ่นว่าสิขึ้นมาจันทร์วันคารพุ้นละ ประมาณพุ้น หรือว่าหรือหลังใดนะ เพิ่นสิบ่อยากขึ้นมาบุญอีกบ่ นางลืมค่ะ ดีแล้วค่ะที่นางลืม นางว่าบ่อยากขึ้นมาบุญ แล้วลงไปเอางัวก่อน โอ้ย อันนี้ก็สิใส่ผ้ากันแสงอ้อมไว้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ผ้ากันแสงอ้อมรอบไว้เบิดเลย มันก็กันแสงได้ดีอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ เริ่มแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอาขี้มาลงมาดอก แล้วไปปล่อยงัวมากินน้ำก่อนจ้า ข้าวในนาก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพราะว่ามื้อนี้นะบุญเด้พี่น้องเอ้ย บุญบั้งไฟนี่แหละ พี่บ้านน้อยออกไปทางนี้แล้วค่ะ บ้านคึมสว่างนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านน้อยออกไปหนองกวาง วัดหนองกวางทอง วัดป่าจ้า 2 ปี 3 ปีแล้วมั้งที่เพิ่นจัดบุญบั้งไฟ คนหลายตั้งแต่มื้อวานแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ว่าสิเอาไปเบิ่งบั้งฟงบั้งไฟ แล้วก็มีวงดนตรีตอนแลงๆนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเห็นงัวแล้วก็เมื่อย เมื่อยกระโบกตา ไป ตอนเที่ยงก็ต้องปล่อยขึ้นมาส่ำนี้แหละพี่น้อง งัวช่วงนี้กะอยู่ในคอก เอาเฟืองให้กิน ก็สวยๆก็เอาขึ้นมา กินน้ำกินใน อยู่เฮือนจ้า เพราะว่าตอนนี้บ่ได้มีหม่องไปเลี้ยงไปเกือ ขึ้นมากะเล็มหญ้าแถวเดิ่นเฮือนนี่แหละค่ะ เหนื่อยนะคะ เลี้ยงงัวนี่เลี้ยงบ่ได้อิหยัง เว้าอีหลี เลี้ยงมา 2 ปียังบ่ได้อิหยังค่ะ แถมลูกออกมาก็ตกน้ำตายซ้ำ คันสิขายก็บ่ได้เป็นราคา เคาะประตูกันมันหลายด้าน เร็วๆ เร็วๆ มีแต่วันหนึ่งว่ายายนี่ตัวนี้แหละนี่บ่ออกจักเทื่อนี่ จักมานหยัง มานขี้บ่คะ มานขี้โผบ่ออกลูกจักเทื่อ ไปงางมางัวพญารัตน์สิออกลูกอีกเลย มันก็อยู่บ้าน ลูกหลานๆก็ลงมา จีนงจีน่าก็ลงมาเอาบุญ แต่ว่ามันอยู่บ้านน้อยนะ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดกระปุ้นกระปาด บั้งไฟเพิ่นก็ให้จัดอยู่บ้านน้อย อยู่หนองกองทองพุ้น เดี๋ยวจั่งออกไปเบิ่งค่ะ สิพาออกไปหาเบิ่งบั้งฟืนบั้งไฟค่ะ แต่ว่าคนหลายตั้งแต่มื้อวานแหละพี่น้องพุ่นน่ะ ยายนีพาหลานๆออกอยู่มื้อวาน มื้อนี้แดด แดดพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ ฝนสิทื่นมาบ่เนาะมื้อแลง สิห้ามวงดนตรีมื้อแลงบ่เนาะ ร้อนมากๆจ้ะ เมื่อยนำไก่มาฟักเอาไข่เป็ดนี่เด้ เป็ดตัวที่ว่าอันนี้ก็ไว้เหลือสองตัวพี่น้องเอ้ย นอกนั้นเอาไว้เลี้ยง เหลือเป็ดสองตัว เอาไว้เป็นอาหาร เป็ดผู้สองตัว แล้วก็เป็ดแม่ขาวตัวใดก็ออกลูกได้เก้าตัวจ้ะ แล้วก็ฟักอีกหนึ่งตัว ไข่อีกสองตัว เฮ้ย ฮ้อน ลูกไปใส่เบิดนั่ง อันนี้คือเหลือซ้ำนี่ เดี๋ยวเรากินตำตีนนะคะ ยายตรูนจะตำตีนซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอเสียงสั่งเสียงสั่งจังเลย ปิ๊บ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  ตื่นทำไม ตกใจทำไม หมุนบั้งไฟเดือนหก บ้านเฮามาบุญเดือนหก ไปไสมาไสก็พอได้แยงนะพี่น้องเอ้ย บัดไสมาไสก็คิดฮอดจ้า ข้าวอยากมาเบิ่ง พี่น้องว่าแปลกตาขึ้นอยู่บ่จ้า ห้ามื้อ ใหญ่แปลกตาขึ้นบ่ บักได้ไออีก ใครไอ เดี๋ยวจับเธอฉีดยาเลยนะ โตขึ้นแล้ว โตขึ้นระดับหนึ่งแล้ว เบิ่งว่าโตน้อยๆ ไปจับนะ โตหนักๆ เนาะ หมูพี่น้องเอ้ย โตว่าน้อยๆ อยู่ แต่ว่ามันกินเก่ง อาหาร ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  บ่มีหยังถ่ายจ้า ถ่ายหมู ถ่ายหมา ถ่ายเป็ด ถ่ายไก่นี่แหละจ้า งัวควายแถวเฮือนแถวซานนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะสิพาออกไปเบิ่งบุญบั้งไฟบันวัดหนองกวางทองก็แล้วกันพี่น้อง วันบ่ายๆ พอละแจ้งมาแล้วว่าสิมาสู่จะตอนใดบุ ไปเบิ่งบุญบั้งไฟน่ะสิบุญสุดท้ายเลยละ ของแถวเขตนี่นะคะ บ้านอื่นเขาเจ้าเอาเบิดละบุญบั้งไฟ แต่ว่าหนองกวางทองบ้านคึมนี่ล่าสุดหลังสุดหมู่ สุดท้ายต้องไม่เป็นอะไร แต่สุดท้าย ตำแล้วบ่ได้ส้มตำตีนไก่นะ ก็ยังบ่ตำอยู่บ่ มันบ่ได้ขัง อยากเฮ็ดคอกใหม่กับเป็ดก็ได้ เลยปล่อยให้มันออกมานอกซะ หากินแมงเม่าเหงาใจ มันโตบ่ซ้ำกัน ในสองตัวนี่มันเกิดหลังเป็น 10 มื้อพู้นบ่ เอามาปล่อยใส่มันก็เลี้ยงเอาเสยอยู่นะคะ ออกก็บ่พร้อมกัน เป็ดกับไข่ตั้งว่า 10 กว่าหน่วยก็ได้เก้าตัวจ้า เมื่อยนำไก่ก็เข้าเป็นไข่ซ่อนเต็มอยู่ นี่แหละจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสมาไสค่ะ งดเข้าป่าเข้าดงค่ะ อยู่เฮือนอยู่ซานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้สิไปเที่ยวงานบุญ นางอำมาลายังบ่ตอบ บ่แชท บ่อ่าน บ่เอิ้นอยู่ค่ะ นางก็ว่าไป ไป ไป ว่าชวนนางแต่เมื่อวานนี่ เพราะว่ามันใกล้นะคะ ออกไปหากินของทาน โรงทานก็มีนะคะ มื้อนี้โรงทานก็มี รถหงรถแห่ก็มี ออกไปแล้วจ้า มื้อแลงก็มียาวหน้าเวทีวงดนตรีพร้อมนะคะ สอดแจ้งกึกเด้อ บุญทางลาว ประเพณีทางลาวนี่ คันได้กินแล้วก็สอดแจ้ง พี่น้องเอ๋ย ได้อยากม่วนมา มา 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 แต่ว่านางสีคือบ่เกินเที่ยงคืนค่ะ คู่มื้อนี้ <laughs> บ่เกินเที่ยงคืนแล้วก็ไปอัดลาดแล้วค่ะ นัดวันเกิดตัวเองกะนอนเฝ้าเขาค่ะ นอนเฝ้าเขากิน เอาโอเคพี่น้องคะ เดี๋ยวจังติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ไปเบิ่งบุญบั้งไฟเดือน 6 วัดหนองกวางทองกันแล้วกัน พี่น้องตามคลิปหน้า จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นี่ด้วยค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ วันนี้ อยู่กับลูกๆเด้อจ้า ทั้ง 10 โหลหนึ่งค่ะ นาง 12 ค่ะ อันนี้คือเป็นคุณแม่นาง 12 นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ